ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เสนอรายการ สาระน่ารู้ทางการเกษตร ท่านผู้ฟังครับ สาระความรู้ทางการเกษตรวันนี้ ขอเสนอเรื่อง ข้อดีของเกษตรอินทรีย์ ข้อดีของเกษตรอินทรีย์คือ ให้ปริมาณและคุณภาพผลผลิตที่ดี ให้อาหารปลอดสารพิษแก่ผู้บริโภค ให้ต้นทุนการผลิตที่ต่ำ เพื่อเศรษฐกิจที่ดี ให้คุณภาพชีวิตและสุขภาพจิตที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่พื้นดินที่ทำการเกษตรอินทรีย์ ให้สภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่ดี สำหรับผลผลิตที่ได้จากการทำการเกษตรอินทรีย์ มีคุณสมบัติที่ดีดังนี้คือ มีรูปขนาดและรูปร่างสมบูรณ์ สมส่วน มีสีสันสวยงาม ชวนบริโภค มีกลิ่นหอมตามธรรมชาติ ไม่มีสารพิษตกค้างในผลผลิต เก็บรักษาได้ทนและนานวัน รวมถึงให้คุณค่าในสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยครับ พบกับรายการสาระน่ารู้ทางการเกษตรได้ในครั้งต่อไป สนใจสาระทางการเกษตร ขอมาได้ที่ฝ่ายวิทยุการเกษตร สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยี กรมส่งเสริมการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ สองห้าเจ็ดเก้า สามเก้าสองเจ็ด ศูนย์ สองห้าหกสอง ศูนย์หนึ่งหกห้า